สวัสดีพี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงๆ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับวันเสาร์ที่ 7 ครับ 7 กันยายนครับ น้ำมาหลายแล้วพี่น้อง มันสิล้นถนนเนาะ ล้นถนนเนาะพี่น้อง น้ำ เลาะท่งอีกคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ลมแฮง มีแต่ลม น้ำสิล้นถนนแล้วพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศตอนแลงๆ บ่าย 3 โมงครึ่ง ลมพี่น้อง ลม เป็นคือจั่งลมหนาวนี่ล่ะ เพียงแต่ว่ามันมาแต่ทางทิศใต้ครับ ลมพัดปลายข้าวครับพี่น้อง แฮงบ่ มันก็อยู่นำท่งนำท่านี่แหละครับพี่น้อง มา พาย่างไปเลย กอไผ่ เบิ่งบรรยากาศตอนแลงครับ ของวันเสาร์ที่ 7 เดือนกันยายน หญ้ารกครับพี่น้อง นกตูมก็ฮ้องตุ๊บๆ อยู่ สิพามาเบิ่งดอกอันนี้พี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่ นี่ครับ ดอกอีจ้อครับ ใส่อ่อม พี่น้องเบิ่งครับ ดอก ทางบ้านกินดอก อ่อมใส่เนาะ อีจ้อ ออกหวานๆ ครับ เชีย อ่อมใส่กบ ออกหวานๆ ครับ ปลูกกอไผ่ไว้กิน คุณเป็นคลองไส้ไก่ครับ เลี้ยงปลา พามาเบิ่งบรรยากาศตอนแลงครับ บ่าย 3 โมงครึ่ง ลมดีครับพี่น้อง พี่น้องก็ครับ จ้อ จ้อ นี่นะ สิออกสีม่วงครับ สีขาวนี่ ความกว้าง เอากินบ่ มาเปิดดอกอิหยัง บรรยากาศตอนแลงๆ บ่าย 3 ครึ่งครับ ลมวอยๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับ เรื่องบรรยากาศนำท้องทุ่ง ท้องไร่ท้องนา